วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูบรรยากาศการเลือกซื้อ iPhone 13 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ Studio7 นะครับผมณโรบินสันสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับ ถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้า Studio7 สาขาโรบินสันสมุทรปราการแล้วนะครับเข้าไปชมกันเลย
อะไรมีธุรกิจอยู่ดิ ครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าตัว iPhone 13 Pro นะครับผมนี่สีทองนะฮะ
แต่ไม่ต้องขยับ เป็นไง
นี่ผมจับเลยนะครับมันเหมาะมือมากเลยนะครับผมมันพอดีกับมือนะครับ
ก็ยังดีถ้ามันอยู่เฉย
สีค่อนข้างที่จะสดนะครับสดใสมากเลยนะครับผม
ๆถ้าลองอยู่นิ่งๆแล้วค่อยกด
นี
กดความต่าง
่นะฮะ
เราก่อนแบบ
นี่ลองสไลด์ดูนะครับผมลองรูดดูครับ ภาพชัดมากนะครับจอใสมากเลยนะครับผม
มันลื่นนะหรือว่าซื้อเลย
การใช้งานก็ยังคงลื่นไหลดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นขอบนะครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นราคาเอาต่อมาครับเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม
เราไม่ซื้อ เราจะเป็นไอโฟน
อันนี้เป็นตัว iPhone 13 ธรรมดานะครับผม
หนัก
นี่กล้องของเขานะครับ
มีก็พอแล้วมั้งเขาเนี่ย
ดูขอบสวยไหม
อันนี้ก็เล็ก
นี่นะครับผมอันนี้เป็นขอบนะขอบเครื่องนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าเครื่องอันนี้ก็เป็นตรงตูดชาร์จแบตนะครับ
ไม่โปร แอบ
นี่ด้านบนนะครับ
หนักไปวะ อืม
สวยมากเลยครับผมใครที่ไม่ชอบจอใหญ่มากนะครับผมก็เลือก iPhone 13 ได้นะครับผม ขนาดก็พอเหมาะมือพอดีเลยนะครับ
ถึง
จอใสสวยนะครับผม
เออก็สวย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับกดครับทันใจเลย ต่อมานะครับผมน้องเล็กของเรานะครับ
มันเริ่มนั่ง
iPhone 13 mini นะครับตัวนี้เป็น iPhone 13 mini สีชมพูนะครับผม อันนี้ก็ตัวเครื่องนะครับก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่มือเล็กนะครับนี่
แต่ขอบมันเหมือนกันนะ
สวยเลยนะครับผมนี่กล้องแนวทะแยงนะครับ นี่นะครับผมนี่ด้านข้างนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม อันนี้ก็เป็นจอนะครับผมก็จะมีติ่งเล็กๆเหมือนกันนะครับด้านบนนะครับก็จะเล็กลงนะครับผม นี่อันนี้ก็เหมาะมือมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องของ iPhone 13 mini กันนะครับ ตัว mini ไม่ค่อยมีใครเปิดกล้องนะครับนี่ครับผมกล้องของ iPhone 13 mini นะครับ ใสนะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่ใหญ่กันนะครับผม iPhone 13 Pro Max นะครับนี่ สีเชียร่าบลูนะครับผมสีฟ้าอ่อนๆนะครับผม สวยเลยนะครับนี่นะครับผม สีสดๆเลยนะครับผมนี่ครับหน้าจอเขาใหญ่นะครับผม ใหญ่เต็มมือเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นกล้องนะครับผมให้ดูกล้องให้ดูกล้องนะ ภาพใน Studio 7 นะครับผมนี่ครับผม ลองสไลด์ดูสดๆเลยนะครับ สวยมากครับผมภาพมันใหญ่นะครับเต็มตานะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับผม สวยเลยนะครับสองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องหลังนะครับผมกล้องหลังของเจ้า iPhone 13 Pro Max นะครับผมรอบนี้นะครับกล้องก็จะใหญ่นะครับผมมาทั้งหมด3ตัวนะครับกล้องนะครับผมใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมจาก iPhone 12 Pro Max นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ Studio 7 สาขาโรบินสันสมุทรปราการนะครับโอเคนะครับก็พาไปชมบรรยากาศที่ Studio7 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บรรยากาศก็เป็นไปตามภาพเลยนะครับผมตอนนี้นะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ยคือว่าของขาดอยู่นะครับผมก็ต้องรอนะครับผมถ้าจะจองก็จองได้นะครับผมก็ต้องจ่ายไปที่ 2,000 บาทนะครับเป็นค่าจองนะครับผมแล้วก็รอของนะครับประมาณวันที่ 20 ตุลาถึงจะได้ของนะครับผมตอนนี้ก็จะมีให้เปิดจองออนไลน์นะครับผมส่วนใหญ่คนที่จะมารับวันนี้ก็คือคนที่ เปิดจองในระบบออนไลน์ของ Studio 7 ไว้นะครับผมยังไงก็ใครจะ walk in มานะครับผมก็ลองโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมว่ามีของหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันต่อไปนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ